สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Backpack Brawl นะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานเลยเนื่องจากผมเออป่วยนะครับ ก็ เจ็บคอก็เลยว่าไม่ได้มา อัดเกมให้ทุกท่านได้ดูเลย นะครับ แล้วก็ช่วงสิ้นปีนะครับก็ยุ่งๆนะครับไม่ค่อยได้ เข้ามาเล่นเกมให้ทุกท่านดูเลย นะครับ แต่ก็มีเอ่อคอมเมนต์นะครับบอกว่าอยากเห็นเอ่อ สายโล่เล่นสายโล่ให้ดูหน่อย ก็วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสนะครับว่าจะไม่เล่นสายโล่ให้ดู ก็คงต้องเป็นพ่อหนุ่ม Ronan อีกเช่นเคยนะครับ ก็มีคนบอกว่าขอเล่นสายโล่หน่อยกับอธิบาย เล็กน้อยๆว่าสิ่งไหนคอมโบกับอะไร นะครับ ก็ Ronan นะครับอธิบายง่ายๆนะครับเป็นตัวละครที่ได้โล่เยอะ โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ทำงานที่บริเวณกระเป๋านะครับจะ ได้รับโล่สามนะครับ ก็พยายามใส่ของให้ อยู่ที่กระเป๋าที่เป็นลักษณะ ของโล่นะครับ เยอะๆ เพราะว่าจะได้เอ่อมีโอกาสติดหลายๆครั้งนะครับอ่ะถ้าใส่แตงโมอย่างนี้ โอกาสก็จะนับแค่แตงโมกับดาบนะครับ แต่ถ้าใส่อย่างนี้ก็จะเป็นสามอย่างนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เป็นทริคเล็กน้อยๆนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอโล่นะครับ ไม่เป็นไร ก็ dagger นะครับ ก็เป็นอาวุธที่เอาไว้แบบตีฟรีนะครับ เพราะเป็นอาวุธที่ไม่ใช้ stamina นะครับ ก็ซื้อมา ติดไว้ได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยากเพิ่มตังค์นะครับ ก็เลยอาจจะซื้อเป็นไข่ทองนะครับ เพราะมีโอกาสได้รับ ศูนย์ถึงสอง บาทนะครับ ก็ซื้อติดไว้นะครับ และล็อกกระเป๋าไว้ โอเค คาดว่า จะชนะอยู่นะครับ โอเค ชนะไป ส่วนโล่อันนี้ก็ เป็นชุดเกราะ อันนี้ไม่น่าได้ น่าจะได้แค่อันนี้ นะครับนี่ ก็ผม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ซื้อแก้ขัดได้นะครับ เนื่องจาก เป็นไอเทมที่ใช้ช่องเยอะนะครับ ผมเลยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ก็แต่ก็สามารถซื้อไปแก้ขัดกันได้นะครับ แล้วแต่นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ โอเค ชนะไปนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ก็มีอะไรก็เล่นสิ่งนั้นไปก่อนนะครับ ตอนนี้เจอกล่องสมบัติ ผมอยากซื้อกล่องสมบัตินะครับ เลยล็อกไว้ก่อน แล้วก็ซื้อหนูไว้นะครับ เพราะลดราคานะครับ ไอเทมที่ลดราคานะครับ เราจะขายได้ เท่ากับราคาที่เราซื้อมานะครับ ดังนั้นแล้วก็หากไม่ใช้นะครับ ซื้อไปก่อนได้นะครับ ดีกว่าเก็บเงินไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถซื้อไปและขายมาได้นะครับ ก็ซื้อมานะครับ อืม แล้ว Ronan ดาบใหญ่ไหม นี่นะครับ อ่ะ ก็ได้ครับซื้อมา อยากเล่นฮะ อยากเล่น เป็นหนึ่งดาบแล้วก็หลายโล่นั่นเองนะครับ ไม่รู้เราจะได้ตามที่เราวางไว้ไหมนะครับ ง่ายๆนะครับ ต้นเกมนะครับ ยังไม่น่าเจอใครเวอร์ๆนะครับ โอเค ชนะไปนะครับ ก็ได้มาเป็นส่วนของ เอ่อ พวกน็อตฟันเฟืองนะครับ ได้รับหนึ่ง regen เลือด แล้วก็แนะนำนะครับ พวกลูกแก้วนะครับ จะเป็นดาวอย่างนี้ก็แนะนำให้ใส่ให้ครบทั้งสี่นะครับ แล้วก็ใส่ไอเทมที่ใช้บ่อยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีโอกาสติดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ กับอันนี้นะครับ Banishing Stone นะครับ ก็หากหากไอเทมอันไหนเรามั่นใจแล้วว่าเราจะไม่ใช้นะครับ ลากเข้าไปเลยนะฮะ มันจะได้ไม่โผล่มาให้เราเห็นอีกนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เจอชาน่านะครับ แต่เรามีทั้งแตงโมแล้วก็ต้นไม้นะครับ ในการล้างบัฟเราน่าจะสบายๆนะครับ โอเค ชนะไปนะครับ อันนี้ทำ ผมไม่ค่อยเล่นสาย เอ่อ เสื้อหรือว่าหมวกเท่าไหร่นะครับ ผมจะเล่นเป็นสายตัวโล่ป้องกันเลยนะครับ อันนี้อาจจะซื้อมาแก้ขัดก่อนเป็นไส้กรอกนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ล็อกไว้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จะพยายามนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอโล่เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ คาดว่านี่นะครับ ถือว่าเลือกอาวุธประจำกายเป็นในโล่ฮะ อาจจะได้เล่นไหมฮะเนี่ยโล่ อืม อืม ผมเลือกไม่ถูกเลยอะเอานี้แล้วกันนะฮะ เอานี้แล้วกัน เป็นสายสะท้อนนะครับ โอ้โห เอาไงดีครับเนี่ย อืม ต้องติดกับไอเทมที่ได้โล่ ตอนนี้ก็มีแค่กล่องสมบัตินะครับ และไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาลองนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น เหมือนจะไม่แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ ชิลสไปค์นะครับ มัน มันจะไม่ค่อยเก่งไงไม่รู้นะฮะ ไม่เป็นไรนะ เรามาลองเล่นให้ทุกท่านได้ดูนะฮะ นี่นะ เริ่ม เริ่มใช้แววแล้วนะฮะ เริ่มใช้แวว แต่ไม่เป็นไรฮะ เรา เราไม่ยอมแพ้ฮะ อืม ได้เป็นหยกมานะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ก็ อืม อันนี้ก็บัฟไปก่อนได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าไม่ได้บวกเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ อืม ประมาณนี้ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับไป อืม เท่าที่ผมคิดตอนนี้ก็อาจจะต้องเล่นกับ มะพร้าว นะครับ แต่เราจะอยู่ถึงจุดจุดนั้นไหมนะครับ ไปดูกันนะครับ อืม ดาบในอนาคตนะครับ คือดาบอันนี้ นี่ ถ้าเรารวมอันนี้ แล้วก็ได้นี้ แล้วก็รวมเป็นอันนี้ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ได้ หนึ่งโล่นะ หนึ่งโล่ อืม ประมาณนี้ ซื้อล้างบัฟไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะยังไหวนะครับ โอเค ตอนนี้ไป โอเค ยังไหวอยู่นะครับ อันนี้ครับเป็นอะไรได้บ้าง อืม ไอเทมใช้งานเร็วขึ้น ไอเทมใช้งานเร็วขึ้นก็น่าสนใจนะ อืม รวมกับอันนี้ โอเค ก็เป็นอาวุธของติงนะครับ ก็ได้มาจากสมบัตินะครับ อันนี้เพราะผมใช้ดาบเยอะนะครับ ก็เลย ต้องซื้อกระเป๋ายาวนะครับ เพราะว่าได้สตามิน่านะครับ ก็กระเป๋าธรรมดานะครับ ก็ขายไปได้นะครับ เปลี่ยนเป็นกระเป๋า เร็วกระเป๋ายาวได้หมดเลยนะครับ ดีกว่ากระเป๋าธรรมดานั่นเอง ก็ อืม นี่ประมาณนี้ น่าจะสบายๆนะครับ โอเค นี่ก็เอาไปติดบริเวณนี้ ที่มันโดนไอเทมหลายๆชิ้นนะครับ นี่ครับ ถ้าคุ้มที่สุดก็มาเล่นกับมะพร้าวนะครับ เพราะว่าได้เกราะห้าและทุกๆสิบหกเกราะก็จะได้เอ่อสะท้อน ตามหน่วยนะครับ โอเคไป น่าจะสบายๆนะครับ อืม แต่สนับ stamina เราหมดนะครับ ดาบใหญ่เลยไม่ได้ฟันนะครับ อาจจะ น่าจะชนะอยู่นะครับ โอเค เพราะว่าโดน ดาบอันเล็กแย่ง stamina ไปนะครับ คนนี้คือสาย เออ ผมไม่เคยเห็นเลยแฮะ สาย น่าจะสายล้าง buff นะครับ นี่เป็นจี้ล้าง buff อ๋อ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ รวมกับอันนี้ เราได้แต่ของติงนะครับ ได้ของตัวละครติง เราอยากให้เราเล่นติงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ไป โอ้โหเจสเลสนะครับ จะไหวกับนางไหม น่าจะไหวนะครับ โอเค โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับป้าย น่าจะสบายๆนะครับ โอเค เรียบร้อยก็ ชนะไป นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ เอ่อ ถูกใจ ผู้ชมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ใช่สายโล่แบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่ก็ไปเล่นกันได้นะครับ เป็น เอ่อ Ronan นะครับ สายดาบนะครับ เอ่อ Ronan นี่ เมื่อกี้ก็เป็นอาวุธชิ้นนี้นะครับ Excalibur นะครับ ก็เป็น Steel Buff Steel Buff นะครับ เป็นดาบ Steel Buff แล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นอันนี้นะครับ Shield Spike นะครับ เอ่อ หากเล่นมาแล้วมีไอเทมที่ได้ เอ่อ โล่เยอะนะครับ แนะนำให้ หยิบได้นะครับ หรือถ้าท่านใดสนใจอยากเล่นสายโล่นะครับ ก็แนะนำเป็นไอเทม อันนี้นะครับ Hungering Ward นะครับ เพราะว่าทุกๆ สิบสอง วิก็จะได้เกราะตาม armor ของเรานั่นเองนะครับ สูงสุดก็ สี่ ชิ้นนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ โล่ต่อ สิบสอง วินาทีนะครับ และสามารถบล็อกได้ด้วยนะครับ ตามการโจมตีของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธระยะใกล้ระยะไกลนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ ใช้ได้หมดเลย อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Iron Will Banner นะครับ เป็นธงนะครับ เพราะว่าจะได้ฮีล แล้วก็ได้เกราะตาม armor ด้วย แต่ จะได้แค่ สาม ตำแหน่งนะครับ ก็ทุกๆ สาม วินะครับ ได้ไป แล้วก็ทุกๆที่เออโดนเผานะครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดก็จะโดนเผาใช่ไหมครับ แต่ธงนี้ก็จะได้ heal ด้วย ได้สะท้อนด้วย ได้ luck ได้ speed ได้โจมตีนะครับ แต่เป็นการสุ่มนะครับ แล้วก็ clean ด้วย ถือว่าเป็นสายยื้อนะครับ หากท่านใดเล่นโล่นะครับ ก็แนะนำเป็น สอง ชิ้นนี้นะครับ ก็โล่ Ronan นะครับ ก็เป็นโล่นี้นะครับ Unbreakable Wall นะครับ หนามากนะครับ สามารถใส่ สอง โล่นี้ได้นะครับ แต่กินช่องเยอะไปหน่อยนะครับ ไอเทมนี้ใช้ถึง เก้า ช่องเลยทีเดียวนะครับ จะได้โล่เยอะมากๆนะครับ แล้วแถมยังมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะบล็อกอีกด้วยนะครับ หากเรามีไอเทมโจมตีเยอะๆ โจมตีรัวๆนะครับ บล็อกจนไม่มีใครตีเราเข้าเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของ Ronan นะครับ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ก็กึ่งกึ่ง damage กึ่งกึ่งโล่นะครับ ในรอบนี้ไม่ได้สายโล่จ๋าขนาดนั้นนะครับ ส่วน combo นะครับ ก็ไว้คลิปอื่นนะครับ จะมาแนะนำอีกนะครับ ว่าเออเป็น combo อาวุธระยะไกล combo น้ำยา combo สัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไว้คลิปถัดๆไปนะครับ ก็จะมาเล่นให้ดูในตัวละครอื่นอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็หากท่านมีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะตามไปอ่านทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ